จำหน่ายอุปกรณ์ gaming gear ของแท้ราคาถูกจัดส่งทั่วประเทศไทยรวดเร็วทันใจร้านไอเดียดี มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยจ้า ไอ ดี ไลน์นี้เลย
สวัสดีค่ะนี่กลับมาพบกับร้านไอเดียดีแล้วนะคะ วันนี้พี่เหมียวจะมารีวิว กระเป๋าเก็บ ริ้งฟิต นั่นเอง ถามว่าทำไมต้องรีวิวอะเหรอ เพราะว่าการที่เราจะเล่นเกม ริ้งฟิต อันนี้นะ คือแบบต้องแบบว่าอุปกรณ์เยอะมากอะไหนคนต้องมีเครื่องหลักอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนต้องมีเครื่องหลักอันนี้ก่อนใช่ไหมเพื่อที่จะมาซื้ออุปกรณ์เสริมตัวนี้อีกนะ คือมันแบกไปเล่นคอนโดเพื่อนเว้ยลำบากนะ ไปที่อื่นไปเที่ยวไปเล่นที่อื่นหิ้วไปนี่มันลำบาก มันต้องมีกระเป๋านี่จะต้องมีอันนี้คือมันเยอะอะตัวเนี้ยจะบอกว่ามันใบเดียวมันสามารถตอบตอบโจทย์ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่าง อ่ะต้องบอกก่อนว่า ริ้งฟิต เนี่ยเป็นเพียงอุปกรณ์เสริมนะคะ ไม่ใช่เครื่องเล่นนะคะ เน้นย้ำว่าไม่ใช่เครื่องเล่น มันเป็นแค่อุปกรณ์เสริมเท่านั้นนะคะ อันนี้ของพี่เหมียวเองนะคะ อ่ะในกล่องจะมีตัวแผ่นเกมนะคะ แล้วก็เจ้าวงกลม หนึ่งอัน แล้วก็ที่รัดอีกหนึ่งอันนะคะ ต้องบอกว่ามันไม่มีจอยคอนมาให้นะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีเครื่องเล่นก่อน ก็คือเจ้าตัวนี้ เครื่องเล่น Nintendo Switch นั่นเอง แล้วก็ตัวกล่องแดงที่ยิงยิงเขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงต่อเข้าทีวีนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า มันมีคุณสมบัติยังไง ต้องบอกก่อนว่า ริ้งฟิต นะคะ คือเราต้องมีเครื่องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบ เสียบเข้ากับตรงนี้เลย มีตำแหน่งบอกอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ ได้แล้วหนึ่งอัน แล้วก็เอาจอยคอนสีแดงมาเสียบเข้ากับตรงนี้นะคะ เริ่มอีกหนึ่งอัน นี่คืออุปกรณ์พร้อมเล่นนะคะ เล่นแล้วก็เอาแผ่นเกมมาใส่เครื่องตั้งเครื่องเล่นนั่นเองนะ อ่ะ นี้จบขั้นตอนของตรงนี้เรามาดูในเรื่องของกระเป๋าเก็บ ริ้งฟิต ฟิต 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 กันอ่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ โอ้โอ้โอ้ย กล่อง กล่องเขา กล่องเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะ มีความแข็งแรง วัสดุเป็นพลาสติกนะคะ ข้างในบุด้วยฟองน้ำ เหมือน เหมือนกึ่งกึ่งนะ เออ มีช่องเก็บใส่ของค่อนข้างเยอะ นี่ แล้วก็เป็นวัสดุที่เรียกได้ว่ากันน้ำ แล้วก็กันกระแทกได้ในระดับหนึ่งพอๆกับเจ้ากล่องเก็บตัวนี้เลยนะคะ อ่ะ เราจะไปดูกันรายละเอียดข้างใน นี่ มาพร้อมกับสายรัดแล้วก็สายหิ้วนั่นเองนะคะ ไว้หิ้ว อ่ะ วิธีการของเขาก็คือนี่เลยค่ะ เราก็ทำการถอดจอยออกก่อน ปึ๊บ อื คือมันเก็บได้ค่อนข้างเยอะเลย คือหนึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันเก็บไอ้เจ้าตัว ริ้งฟิต ได้แน่นอนละ นี่ อุปกรณ์ ริ้งฟิต เนี่ยเราเก็บได้แน่นอนแล้วใช่ไหมคะ อ่า แผ่นเกมก็มีให้นะที่เก็บอะ เก็บได้เยอะแถวบนต้องสิบสองช่องเนี่ย คือเยอะมากนะคะ อ่ะ จอยคอนก็เก็บตรงนี้ได้นะคะ นี่ก็มีที่เก็บของเขานะคะ นี่ อันนี้คือสมมติให้ดูนะคะ วางคร่าวๆ แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ใส่อะไร ใส่กับเครื่องที่เราจะไปยิงต่อเข้ากับทีวีนั่นเองนะคะ ใส่ไปไปเลย คือบล็อกมันทำออกมาเพื่อ support และพอดีอยู่แล้ว คือแบบมันไม่กระดุกกระดิกนั่นเองนะคะ ช่องนี้เอาไว้ใส่อะแดปเตอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอะแดปเตอร์ก่อน อ่า นี่ค่ะ มันเป็นที่เก็บอะแดปเตอร์นั่นเอง สาย พวกอุปกรณ์สายของเรานั่นเองนะคะ ของเครื่องเรานั่นเอง ก็สามารถที่จะม้วนแล้วก็เอาสายรัดวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เก็บได้ แล้วถามว่าหน้าจอเก็บตรงไหน ถ้าให้แนะนำก็คือเก็บด้านบนได้นะคะ ข้างในเขามีซิปให้อีก จริงๆมันมันมีเป็นบล็อกรูปตัวจอยเลยนะ เออ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปเสียบฝาใส่ได้นะคะ อ่า ถามว่าปิดได้ไหม แน่นไหม โป่งไหม เดี๋ยวเราลองกันเลย พี่เหมียวแถมใส่ตัวนี้เข้าไปอีกอันนึงด้วย ใส่ตัวนี้เข้าไป มันสามารถวางได้ คือมันอาจจะโป่งนิดหน่อย เราต้องจัดระเบียบมันนะคะ ให้มันพอดี พี่เหมียวแนะนำว่าให้อันนี้เอามาอยู่อันบน ปึ๊บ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  เฮ้ย มันไหล มันไหล อ่ะ แล้วก็วางให้มันดีๆ คือมันได้ค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้โป่งแบบว่า ชนิดที่ว่าแบบ อือหือ นี่ค่ะ พอดีเลย ไม่ได้มีความโป่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ นี่ แล้วก็มีสายให้หิ้ว สบายเลยค่ะ ไปไหนก็ได้ถืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ถือว่าดี ดีกว่าตรงนี้ อันนี้ ถามว่าข้อดีมันดีกว่ายังไงสำหรับคนที่มี ริ้งฟิต คืออันเนี้ยมันใส่ได้แต่เครื่องเล่นนะคะ มันแบกไปไหนมาไหนได้ก็จริงนะคะ แต่พอเรามีอุปกรณ์เสริมที่เป็น ริ้งฟิต ที่เป็นวงกลมแล้วเนี่ย มัน มันไม่สามารถที่จะใส่ ริ้งฟิต ได้นะคะ แต่เราก็ทางร้านไอเดียดีมีจำหน่ายทั้งสองแบบเลยนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นใครที่มี ริ้งฟิต ตัวนี้เหมาะมากๆที่จะต้องมีติดเอาไว้ซื้อคู่กันไปเลยได้ยิ่งดีนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านไอเดียดีได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ